โรงเรียนบ้านหาดนาค ตั้งอยู่เลขที่ ยี่สิบเก้า หมู่ เจ็ด ตำบลสบเตี๊ยะ อำเภอจอมทอง จังหวัดเชียงใหม่ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขต หก เปิดทำการสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบเอ็ด คน ภายใต้การบริหารงานของนางณัฐธิดาจันทกูด ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหาดนาค โรงเรียนบ้านหาดนาคจัดเป็นกลุ่มโรงเรียนขนาดเล็ก ที่ประสบปัญหาทางด้านงบประมาณ ทรัพยากรบุคคล และโครงสร้างพื้นฐาน ทางโรงเรียนจึงมีแนวคิดการบริหารจัดการ ให้ตรงกับบริบทที่กล่าวมาข้างต้น เพื่อการแก้ปัญหาต่างๆ ซึ่งการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพของโรงเรียนบ้านหาดนาค โดยมีแนวทางปฏิบัติที่ดี Best Practice ดังต่อไปนี้ การบริหารจัดการเชิงวิสัยทัศน์ โรงเรียนมีการคิดค้นและใช้นวัตกรรม หรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice คือบันไดคุณธรรมสู่ความสำเร็จ Success Model for Hat Nak School Moral โรงเรียนมีแผนพัฒนาโรงเรียนระยะสั้น และระยะยาวที่ชัดเจน อาทิเช่น นักเรียนโรงเรียนบ้านหาดนาคเป็นคนดีมีคุณธรรม ตามมาตรฐานการศึกษาระดับประถมวัย และมาตรฐานการศึกษาขั้นพื้นฐาน เกิดกระบวนการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ตามแนวหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง มีอัตลักษณ์คือรักการออม น้อมนำวิถีพอเพียง และมีเอกลักษณ์ คือ ยิ้มไหว้มีน้ำใจ โรงเรียนมีการนำเสนอข้อมูลสารสนเทศในการตัดสินใจ เช่น ผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนระดับโรงเรียน ระดับชาติที่สูงขึ้น อัตราการมาเรียนของนักเรียนที่เพิ่มขึ้น โรงเรียนมีสื่อสารพันธกิจ และเป้าหมายกับผู้ปกครอง และชุมชนอย่างต่อเนื่อง มีการประชาสัมพันธ์ข่าวสาร ผ่านช่องทางสารสนเทศ และแพลตฟอร์มต่างๆ ที่เข้าถึงได้โดยง่าย สะดวก รวดเร็ว ผู้บริหารและบุคลากร ร่วมกันพัฒนาสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัย เอื้อต่อการเรียนรู้ เช่น การปรับปรุงภูมิทัศน์ภายในโรงเรียน และภายในห้องเรียนให้สวยงามและปลอดภัย บุคลากรมีการใช้ทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ มีการระดมทรัพยากรจากหน่วยงาน ชุมชน ภาคีเครือข่าย อย่างสม่ำเสมอ ผู้บริหารและบุคลากรมีการบริหารงบประมาณอย่างโปร่งใส คุ้มค่า มีประโยชน์อย่างสูงสุดแก่สถานศึกษาและทางราชการ บุคลากรและนักเรียนมีการใช้พื้นที่และอุปกรณ์ร่วมกัน เช่น ห้องเรียนคอมพิวเตอร์ ห้องสมุด ห้องประชุม สนามกีฬา และอื่นๆ มีอุปกรณ์ครบครัน สะดวกสบาย เอื้อต่อการเรียนรู้ มีการบูรณาการการเรียนรู้แบบช่วงชั้น บูรณาการในวิชา และส่งเสริมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนอย่างครบรอบด้าน การพัฒนาครูอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีการส่งเสริมการเรียนรู้ร่วมกันกับครู เช่น การ พี แอล ซี Professional Learning Community สนับสนุนการพัฒนาให้ครูได้สร้างเครือข่ายอย่างต่อเนื่อง ผู้บริหารมีการจัดหางบบริจาค ระดมทุนจากภาคส่วนต่างๆ เพื่อใช้ในการจัดจ้างครูให้ครบชั้นอย่างต่อเนื่อง มีการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ออนไลน์เพื่อเพิ่มทักษะการใช้เทคโนโลยีที่ทันสมัยแก่ครูผู้สอนเพื่อนำไปพัฒนาการจัดการเรียนรู้อย่างเต็มที่สม่ำเสมอ การสร้างความร่วมมือกับชุมชน ทางโรงเรียนมีการเปิดโอกาสให้ชุมชนมีส่วนร่วมในกิจกรรมโรงเรียนในบทบาทการเป็นผู้ให้ความรู้วิทยากรและผู้ร่วมเรียนรู้เช่นโครงการเกษตรกิจกรรมทักษะอาชีพการเรียนรู้จากภูมิปัญญาท้องถิ่นทางโรงเรียนมีการขอรับการสนับสนุนจากองค์กรท้องถิ่นเช่นเทศบาลหรือภาคเอกชนและหาแนวร่วมเพื่อพัฒนาร่วมกันอย่างต่อเนื่องการพัฒนาผู้เรียนแบบองค์รวมครูผู้สอนมีการจัดการเรียนการสอนที่ยืดหยุ่นเหมาะกับบริบทสถานศึกษาและจำนวนนักเรียนให้ความสำคัญกับทักษะชีวิตและคุณธรรมควบคู่กับวิชาการการส่งเสริมโครงการที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้ลงมือทำจริงเช่นโครงงานกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนการศึกษาเรียนรู้นอกสถานที่ การใช้เทคโนโลยีเพื่อเสริมคุณภาพร่วมกับการเรียนการสอนผ่าน ดี แอล ที วี ครูผู้สอนมีการใช้สื่อการเรียนรู้ดิจิทัลเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการเรียนการสอนและพัฒนาศักยภาพในการใช้เทคโนโลยีของนักเรียนการใช้เทคโนโลยีในชีวิตประจำวันเช่นการจัดหาอุปกรณ์สื่อ ไอ ซี ที รวมถึงการเข้ารับการอบรมเพื่อนำมาพัฒนาการเรียนการสอนโดยใช้เทคโนโลยีอย่างมีประสิทธิภาพ จากแนวทางการบริหารจัดการโรงเรียนขนาดเล็กให้มีคุณภาพของโรงเรียนบ้านหาดนาคโดยมีแนวทางปฏิบัติที่ดี Best Practice ส่งผลให้เกิดความเชื่อมั่นในโรงเรียนทั้งนี้โรงเรียนได้ทำประชามติตามแผนควบรวมโรงเรียนขนาดเล็กในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยผ่านคณะกรรมการสถานศึกษาผู้ปกครองและชุมชนที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนมีมติเห็นสมควรไม่ให้ควบรวมและให้ความร่วมมือเป็นแนวร่วมพัฒนาที่ดีอย่างต่อเนื่องส่งผลให้สถิติอัตราการเข้าเรียนเพิ่มขึ้นของนักเรียนโดยเฉพาะนักเรียนในเขตบริการเข้าเรียนร้อยละแปดสิบขึ้นไปตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จนถึงปัจจุบัน ทางโรงเรียนบ้านหาดนาคหวังไว้เป็นอย่างยิ่งว่าการนำเสนอครั้งนี้จะเป็นประโยชน์แก่ผู้ที่สนใจไม่มากก็น้อยขอขอบพระคุณค่ะ